โซ่ พร้อมรับประทานแล้วจ้า เป็นยำหรือว่าสลัด หม้อนะคะทุกคน ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ได้แล้วค่ะขึ้นเลยนิดหน่อยนะคะไม่ได้กรอบนะคะ โอ้ อาหารที่เราจะยำนะคะลงไป ลวกให้สุกค่ะ ได้แล้วค่ะปิดเตาเลย โอ้ ปิดแก๊สเลยนะคะตักเลยค่ะ ตักมาพักไว้ให้เย็นนะคะทุกคน นี่เป็นลูกชิ้นนะคะ พักไว้แป๊บหนึ่งรอให้เย็นก่อนค่ะ ใช้แก๊สเสร็จแล้วก็จะ นี่นะคะเอากระป๋องแก๊สปิกนิกออกทุกครั้งนะคะทุกคนโอเค นี่นะคะเพื่อความปลอดภัยเอามาลงมือยำกันเลยนะคะ อันนี้พริกที่เราหั่นแล้วก็ทุบบุบๆนะคะใส่ลงไปก่อนค่ะ น้ำตาลนะคะทุกคน เราจะมีผงนัวด้วยนิดหน่อย หัวหอมค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำปลาค่ะ ตามด้วย มะนาวค่ะ อาจจะไม่เปรี้ยวมากนะคะ มะนาวชวดลงไปเลยค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ และ กระเทียมโทนนะคะจะใส่นิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงโอเค ปรุงน้ำยำเลยค่ะ หน่อยนะคะให้กลมกล่อมค่ะทุกคน ซิมเบิง very แซ่บ มะนาวลงไปที่เหลืออีกนิดหน่อยค่ะจะได้แบบ แซ่บนะคะ รสชาติได้ตามชอบแล้วค่ะทุกคนค่ะ ใส่นี่ลงไปเลย ใส่นี่ลงไปเลย อาหารที่เราเตรียมไว้ค่ะทุกคน คลุกเคล้าค่ะ เติมผักลวกนะคะ ตามด้วยแครอทเทน ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะที่เราเตรียมไว้นะ โซ คลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วค่ะ โรยด้วยใบนี่นะคะทุกคน นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ โซ พร้อมรับประทานแล้วจ้า เป็นยำหรือว่าสลัดนะคะ โอเค เชิญแซ่บค่ะ เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะ เมนูง่ายๆนะคะทุกคน เราจะเปลี่ยนเป็นอาหารทะเลหรืออะไรก็ได้นะคะ ตามชอบนะ